ตอนนี้ในส่วนของผู้ประสบความเดือดร้อนนะครับมีสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกก็คือตำรวจที่พักอยู่อาศัยอยู่ในแฟลตอันเนี้ยยังไม่ลงทะเบียนเดี๋ยวตำรวจก็จะไปรวบรวมมาลงทะเบียนให้มีทั้งหมดหกสิบแปดนายนะครับรวมยังไม่รวมครอบครัวนะครับครอบครัวต่างหากกลุ่มอาคารพาณิชย์นะครับอาคารพาณิชย์มีสิบหก สิบหกห้องแถวแต่มาแค่สามนะครับหายยังหายอยู่สิบสามนะครับยังยังไม่มาส่วน ห้องเช่ามีสิบเจ็ดนะครับตอนนี้มาลงทะเบียนอยู่แค่สิบนะครับนั้นฝากนะครับฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับมาลงทะเบียนกับสำนักงานเขตเข้าไปใน Facebook ของเขตนะครับแล้วก็ add ไลน์จะมีไลน์ add ของเขตอยู่นะครับ add ไลน์กับเขตแล้วก็ส่งข้อมูลมาเดี๋ยวเขตจะดำเนินการ ให้แล้วก็ถ้าเบอร์โทรก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับไป
ค่ะ ต้องให้ข้อมูลอะไรหรือแจ้งข้อมูลอะไรบ้างไหมคะ หลักฐานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลักฐานก็คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยทางเขต
หรือแสดงตัวก่อน
ครับทางเขตเนี่ยได้มีการประกาศห้ามเข้าห้ามใช้อาคารใครที่พักอาศัยอยู่หลังไหนอะฮะแสดงตัวว่าตัวเองพักอาศัยอยู่ที่ไหนเป็นบัตรประชาชนหรือเป็นสำเนาทะเบียนบ้านหรืออะไรอะไรเหล่านี้ที่ยืนยันได้ว่าพักอะฮะเราก็จะมาลงทะเบียนให้นะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับเอาแค่เบอร์โทรกับหลักฐานว่าอยู่หลังไหนแค่นี้แหละครับ
ค่ะ ซึ่งพอลงทะเบียนเสร็จขั้นตอนเป็นอย่างไรคะ
ครับเมื่อลงเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเราก็จะเก็บมาในฐานข้อมูลลำดับแรกที่ที่เราต้องทำคือมีอาหารทานไหมมีน้ำดื่มไหมเรามีอาหารมีน้ำเอาไปสนับสนุนให้นะครับส่วนเรื่องของการสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะประสานกับทางรฟม.ให้เดี๋ยวรฟม.ก็จะพิจารณาในการให้ความช่วยเหลือ
เรื่องเยียวยาใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องเรื่องเยียวยาเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องต้องรอดูอีกทีนึงครับว่ามีระเบียบตรงไหนที่เบิกได้เบิกไม่ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าที่พักนะครับการเดินทางต่างๆเนี่ยอาจจะเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวเขตจะคุยกับทางรฟม.ให้ครับ
ค่ะ คนอาจจะสงสัยว่าต้องเข้าข่ายแบบไหนในเบื้องต้นไหม เราถึงจะมาแสดงตัวกับเขตหรือแจ้งกับเขตได้คะ
ครับ ก็ ลำดับแรกเลยครับดูประกาศห้ามเข้าห้ามใช้ของเขตใน Facebook อะไรครับว่ามีบ้านของตัวเองที่เป็นบ้านเลขที่ไหนที่ตัวเองอยู่มีไหมถ้ามีก็มาเลยนะครับ
ค่ะ